วันที่ 6 มีนาคม ปี 2567 สายการบินแอนตานอฟแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ 643 ของแอนตานอฟ AN-34 มีคนบนเครื่อง 54 คน ขณะที่เครื่องบินกำลังบินอยู่กำลังไต่ระดับไปที่ 34,000 ฟุต น้ำแข็งได้ไปเกาะบนปีกของเครื่องบินจึงทำให้ปีกของเครื่องบินหนักเกินที่จะบิน จึงทำให้เกิด stall กัปตันพูดว่า ดึงขึ้นจะตกแล้ว Pull up, we gonna crash. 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 จึงทำให้มีผู้เสียชีวิต 64 คนรวมคนบนข้างล่างด้วยนะ อีก 12 คน